คิดว่าในตัวซีเกมจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมครับ
ครับ ก็คงต้องเปลี่ยนแน่นอนครับ เพราะว่า เราก็มองถึงอีเวนต์พิเศษที่เราเพิ่มมา 4 คน ที่เราพลาดท่าแพ้เวียดนามนะครับ แต่ว่าใน เกมหลักที่เป็น 3 คน ทีมชุดทีมเดี่ยวเนี่ยไม่ห่วงอะไรนะครับนักกีฬาประเภทหญิงของผมเนี่ยผมเชื่อว่าเขายังมีความสามารถที่ดีอยู่นะครับแต่ประเภท 4 คนเราคงต้องปรับแผนใหม่ เราคงต้องไปคัดนักกีฬาที่เสิร์ฟดี บล็อกดี รูปร่างดีมาสู้นะเพราะที่ผ่านมาเราใช้3บวก1ไปเล่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะสู้ที่เขาเล่นเฉพาะแยกอีเวนต์ไม่ได้ ต้องยอมรับว่าอีเวนท์ที่จัดการแข่งขันด้วยระยะเวลา การแข่งขันของแต่ละวันเนี่ยมันค่อนข้างจะหนัก วันแรกเราเตะ 6 ครั้งเนี่ยมันก็ทำให้นักกีฬาเราใช้พลังงานไปเยอะนะครับ แล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาแยกอีเวนต์กัน ผมเชื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าเราจะเอาอีเวนต์หลักในการที่เป็น 3 คนหลัก แต่ว่าอีเวนต์ 4 คนเราก็จะมาปั้นเป็นพิเศษ เพราะว่ารูปแบบการเสิร์ฟไม่เหมือนกัน เสิร์ฟท้ายคอร์ตผมเชื่อว่ามันกินกันลูกเสิร์ฟยากมาก ไม่เหมือนในคอร์ตนะครับ แล้วก็เรื่องของรูปแบบการเล่นนะครับอาจจะต้องมีเพิ่มบล็อกหลัง อาจจะมีคัดนักกีฬาที่สูงขึ้น 170 up นะเพื่อมามีบล็อกหลังที่สูงและแข็งแรงขึ้นครับ ส่วนการสูตรการเล่นเนี่ยหัวเสาซ้ายขวาเนี่ยผมว่านี่ก็เป็นการบ้านให้ผู้ฝึกสอนได้กลับไปทำนะครับ คือแพ้เนี่ยเราก็ไม่โทษนักกีฬาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นการโปรแกรมซ้อมออกมาจากโค้ชเราก็ต้องไปคุยกับโค้ชว่าถ้าเรายอมรับความพ่ายแพ้ได้นะครับ ไปปรับวิเคราะห์เกมว่าเราแพ้เพราะอะไร ผมเชื่อว่ามันก็จะพัฒนาได้ นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะครับ อย่างประเภททีมชายเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเขาก็ได้ด้วยฝีมือไม่ได้ฟลุกนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เรามองเห็นแล้วว่าตะกร้อ4คนเนี่ยทำให้คนสนใจมากขึ้น ทุกทีมสูสี แล้วก็ญี่ปุ่นที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าเขาจะได้แชมป์ในกีฬาตะกร้อเนี่ยเขาได้ไปแล้ววันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีในมิติของการพัฒนากีฬาตะกร้อนะครับ ซึ่งทุกทีมก็จะฝ่าฟันต่อสู้กัน ก็จะมีกลเม็ด มีวิธีการเล่นแตกต่างกันไป อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราไปเก็บแล้วเราทำการศึกษา ผมเชื่อว่า อนาคต 4 คนก็จะวนแชมป์กันไปเรื่อยนะครับ เราอาจจะไม่ได้พูดว่าจะเป็นทีมใดทีมหนึ่งแหละ เพราะว่ามันสูสี แต่ละลูกแต่ละช็อตที่ทำการเล่นกันเนี่ย ผมเชื่อว่ามีความหมายมาก การเก็บบล็อก การทัชบล็อกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ผมจะรวบรวมแล้วก็ ทำการประชุมกับทีมผู้ฝึกสอนทีนะครับ
โจมองว่าจริงๆนักกีฬาควรจะแบ่งเลยไหมครับว่าเล่น4คนก็คือเรา ซ้อมเฉพาะ4คนไปเลยนักกีฬา
ครับ จริงๆต้องเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าประเภท 3 คนเนี่ยเราเสิร์ฟในคอร์ต วันนี้ผมว่ามาตรฐานนักกีฬาดีมากนะครับ เราซ้อมเนี่ยดีมากเลย แต่ว่า 4 คนมันเป็นอีเวนต์พิเศษที่เราต้องเสิร์ฟท้ายคอร์ต เสิร์ฟไม่กินกันนะครับ มันก็ต้องซื้อกันด้วยลูกบล็อก ซื้อด้วยการเก็บ การทัช และเทคนิคหลายๆอย่างนะครับ ที่ผ่านมาเราซ้อม 3 แล้วก็มาบวก 1 มันก็จะเป็นอุปสรรคของการระยะเวลาการซ้อมนะครับ ซึ่งทุกประเทศเนี่ยเขาก็อย่างเวียดนามเราต้องยอมรับ ข้อเท็จจริงเราดูประวัติเขาเนี่ยเขาเล่นมานานแล้ว เขาเล่นมาก่อนเรา เพราะว่าอีเวนต์ทีมชุดทีมเดี่ยวเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้ เขาฉีกไปก่อนเลยนะครับ เขาแยกนักกีฬาประเภทเขาไป โอเคเล่นเซปักด้วย 4 คนด้วย ซึ่งต้องยอมรับว่าความชำนาญการหรือว่าแท็กติกต่างๆเนี่ยเขาก็มี มีที่สามารถเป็นแชมป์ได้นะครับส่วนการแข่งขันนิดนึงที่แพ้กันสูสีเนี่ยผมเชื่อว่ามันตัดกันด้วยลูกบล็อก แล้วก็เทคนิคบางอย่างซึ่งก็ต้องยอมรับว่าถ้าแยกกันได้จะดีมากเซปักส่วนเซปัก3คนนะครับ4คนก็อย่างที่บอกครับถ้าอีเวนต์ปีนี้ตะกร้อชิงแชมป์ประเทศไทยเราสามารถไปดูนักกีฬาพันกว่าคนเยาวชนเนี่ยเล่นได้ผมไปคัดได้เลยตัวนี้รูปร่างดี170 175บล็อกหลัง3ผมว่าสบายมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความกระเฮือนกระหือในการเล่นนะครับก็จะได้มากกว่าเราก็ซ้อมเฉพาะทางไปเลย4คนก็4คนเนี่ยผมเชื่อว่ามันพัฒนาเร็วอยู่แล้วไม่ต้องมายุ่งกับ3คนครับเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำกันบ้านนะครับเราก็ยอมรับความแพ้ครับว่าเราแพ้เพราะอะไรแต่ว่ามันก็เป็นการบ้านของสตาฟโค้ชต่อไปที่จะไปทำอันนี้ก็ต้องไปวัดกันต่อไปว่า วิธีการของเราจะพัฒนาได้เร็วหรือช้าครับ